นี่ครับผมเราก็จะดึงออกมา กองไว้ข้างนอกนะครับดึงออกมาก่อน เราตัดเป็นท่อนท่อนเอาไว้ ครับ แล้วก็ แล้วก็ม้วนไว้นะครับ แล้วก็จะมีรถมาเอา รวมด้วยช่วยกันนะครับ เขาจะดึงออกมาแบบนี้นะครับผม ก็จะม้วนเอาไว้ ม้วนเก็บเอาไว้นะครับ ม้วนนะครับ เราก็จะไปทิ้ง นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็จะทิ้งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะ มีรถมาเอา นี่ทิ้งตรงนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ลืมหมดทุกเฮาวันนี้